มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อดีกว่านะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงฝั่งแม่จีน เพราะว่าตอนนี้เกิดกระแสเกิดเทรนด์ย่อมๆขึ้นมา กับกางเกงของลิซ่านะครับ แม่จีนเข้าไปโฟกัสรูปรูปหนึ่งที่พี่แนนิสลงเอาไว้เป็น Christmas moment หนึ่งในนั้นจะเห็นว่าลิซ่ากำลังยกขาขึ้น พร้อมกับถือขวดแชมเปญขนาดใหญ่ แม่จีนเขาโฟกัสไปที่กางเกงของลิซ่านะครับ กางเกงขายาวสีดำชมพู ปักตัวอักษร B แล้วก็ P ด้านหลังนะครับ ซึ่งลิซ่าใส่บ่อยมากๆ แม่จีนเขาเอามาพูดกันในเว่ยป๋อบอกว่าพักหลังๆ ถ้าหากว่าลิซ่าไม่มีกิจกรรมอะไร หรือว่ามีรูปโมเมนต์ต่างๆ มักจะเห็นลิซ่ากับกางเกงตัวนี้บ่อยมากเลย และเห็นแต่ละครั้งกิจกรรมของลิซ่านั้นไม่ซ้ำ มันทำให้รู้สึกว่ากางเกงตัวนี้มันมีดีอะไรยังไงนะ ทำไมลิซ่าถึงใส่บ่อย ชักจะอยากได้มาเป็นของตัวเองสักตัวแล้วสิ ก็มีการ search หากันว่าเป็นกางเกงอะไรยังไง ซึ่งตัวกางเกงลายทางสีชมพูดำนี้นะครับเป็น merch ของ Blackpink in Your Area แถมในตอนนี้แม่จีนเขาก็มาแชร์ข้อมูลกันนะครับ บางคนบอกว่าหาซื้อที่ไหนไม่ได้เลย ไม่รู้เหมือนกันว่ายังมีที่ไหนเอามาขายอีกไหม เพราะว่าอยากได้เอามาใส่ตามลิซ่าหลังจากเห็นน้องนั้นใส่มาหลายรอบมากๆ บางคนแม่จีนบางคนเขาถึงขั้นมาแซวลิซ่าเลยนะครับ ตอนแรกที่เห็นกางเกงตัวนี้ปล่อยขายออกมา ก็ยังคิดอยู่เลยว่าใครมันจะกล้าใส่ทำกิจกรรม ใส่ในชีวิตประจำวัน กางเกงลายสีชมพูดำ แถมยังมีตัวหนังสือปักด้านหลังกางเกงอีก ใส่ยากขนาดนี้ใครจะใส่ลง แต่จู่ๆลิซ่าก็มาใส่ให้กับลิลลี่ได้ดู จนในตอนนี้แม่จีนพยายามหาร้านพยายามหาสินค้านะครับว่าใครยังมีขายใครอยากปล่อยต่อ ขอซื้อต่อได้ไหม มือสองก็ได้ มือหนึ่งก็ได้ ขอแค่เอามาขายเดี๋ยวฉันจะรีบไปซื้อรีบไป F เลย ใครที่มีกางเกงตัวนี้ก็เก็บเอาไว้ให้ดีๆนะทุกคนตอนนี้แม่จีนไล่ตามหาตามซื้อกันแล้ว หรือว่าใครที่มองอยู่กำลังดูว่าเออกำลังจะ F ต่อมาจากคนที่เขาขายกันก็รีบๆกดก่อนที่แม่จีนเขาจะมาแย่งซื้อนะทุกคน นอกจากกางเกงที่ถูกเล็งถูกมองเอาไว้ในรูปภาพของลิซ่ารูปนี้นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่เขาดูกันนั่นก็คือ น้องขวดแชมเปญที่อยู่ด้านหลังที่อยู่บนหิ้งเลย เขาบอกว่าลิซ่าเก็บขวดเนี้ยมา ห้า ปีแล้ว ไม่มีการเปิดดื่ม ไม่มีการเอามาออกมาใช้งาน หรือว่าออกมาเทมารินมาจิบมาชิม ซึ่งตัวแชมเปญนี้นะครับ น่าจะเป็นของขวัญจากแม็กลายเครื่องสำอางที่ลิซ่านั้นเคยทำงานร่วมกันเมื่อก่อนหน้านี้แล้ว แสดงว่าน้องคือเก็บรักษาเอาไว้อย่างดี แล้วก็เป็นไวน์ที่อยู่อยู่ใน list อยู่ใน tier ของไวน์ชั้นเลิศจากฝรั่งเศสเลยนะทุกคน และที่สำคัญเจ้าของแบรนด์นี้คือ แอล วี เอ็ม เอช ด้วยลิซ่าเก็บเรียบของทุกอย่างในเครือ แอล วี เอ็ม เอช เอาไว้ในคอลเลกชันของตัวเองจริงๆ แถมในตอนนี้ก็มีการเล็งๆเอาไว้ในสายของคนที่ดื่มที่ drink นะครับ บอกว่า ถึงเวลาที่จะเอามาสะสมอีกครั้งแล้วแหละ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นลิซ่าก็เคยทำไวรัลมาแล้วเมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมา วันนี้กำลังจะเป็นไวรัลอีกกับภาพที่ลิซ่ายกขาขึ้นที่อยู่ด้านหน้าชั้นวางของที่เป็นบรรดาเหล่าเตกิล่าแล้วก็แชมเปญของลิซ่า ลิซ่าไม่ได้มี taste ดีแค่เรื่องของแฟชั่นแล้วก็การร้องเพลงนะครับ เรื่องของการดื่มเครื่องดื่มลิซ่าก็มี taste ใช่ย่อยเหมือนกัน คลิปนี้เรามาอัปเดตโมเมนต์น่ารักของลิซ่าจากฝั่งแม่จีน ใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ